มีลูกค้าถามผมเข้ามาเยอะมากๆว่า TV เก่า จอคอมเก่า แอล ซี ดี เก่า รับซื้อหรือไม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาฟังคำตอบกันครับ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องทีวีครับ ก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องทีวี ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าร้านเราจะมีวันหยุดพิเศษช่วงปีใหม่นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่ง มกราคม สอง มกราคมนะครับหยุด สาม วันนะครับ ร้านจะเปิดทำการวันที่ สาม มกราคมนะครับผมเผื่อท่านใดผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของทีวีครับ พวกทีวีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีวีจอนูน จอแบน จอคอมพิวเตอร์นูน จอคอมพิวเตอร์แบนนะครับ หรือจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ขายได้ไหม ขายได้นะครับผม ถ้ายังเสียบไฟยังเปิดติดแนะนำให้ขายตามร้านซ่อมทีวีก่อน เพราะว่าเขาจะขายได้ในราคาที่สูงกว่านะครับ แต่ถ้าเปิดไม่ติดซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่คุ้มเอามาขายผมได้เลย ผมจะซื้ออยู่ที่จอละ สิบ บาทนะครับผม และสำหรับร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลย ตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอท พี คอนโดครับ และสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้าน คุณไม่ต้องกังวลครับ เพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับ ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับ หรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่น ลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับ ขอบคุณครับ